การไปโรงพยาบาลรัฐจะเปลี่ยนไป เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้สะดวกทุกที่ง่ายกว่าเดิม เกิดเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินเมื่อไหร่ ก็ขอความช่วยเหลือได้ทันที ผ่านแอปพลิเคชัน หมอกทม ที่รวมบริการจาก 11 โรงพยาบาลและศูนย์เอราวัณ สังกัดสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร แอปหมอกทม รวมทุกขั้นตอนมาให้ครบ สะดวกตั้งแต่ก่อนไปโรงพยาบาล แอปมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนวันนัด และเข้าไปดูนัดหมายได้ตั้งแต่ที่บ้านด้วยฟีเจอร์ นัดหมายพบแพทย์ ตรวจสอบสิทธิการรักษาทั้งสิทธิประกันสังคม สิทธิบัตรทอง และสิทธิข้าราชการได้ด้วยฟีเจอร์ตรวจสอบสิทธิ์ ถึงโรงพยาบาลแล้วก็จัดการทุกเรื่องง่าย ดูขั้นตอนและรอรับแจ้งเตือนเมื่อใกล้ถึงคิว ที่ฟีเจอร์ตรวจสอบสถานะคิวตรวจ หาหมอเสร็จแล้ว จ่ายเงินสะดวกปลอดภัย ไม่ต้องจับเงินสด สแกนจ่ายด้วย QR Code บัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือเลือกชำระผ่าน K Plus ที่ฟีเจอร์ชำระเงิน ใช้ฟีเจอร์ Tele-medicine พบหมอได้ทุกที่ ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ตามแพทย์นัด จ่ายเงินผ่านแอป และรอรับยาได้ทางไปรษณีย์ เกิดเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน เรียกบริการศูนย์เอราวัณได้ทันใจ กดฟีเจอร์แจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน แจ้งเหตุพร้อมพิกัดได้ทันที ดูประวัติการรักษาส่วนบุคคลได้ทุกที่ ทั้งข้อมูลการรับยาและการแพ้ยาที่ฟีเจอร์ ประวัติการรักษา แอปพลิเคชัน หมอกทม สะดวกทุกการใช้ เข้าถึงบริการง่ายในแอปเดียว ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Play Store